สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตั้มแวะมาคุยอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้คุณผู้ชมเนี่ยเริ่มออกไปจับจ่ายใช้สอย เงินทองนอกบ้านกันหรือยังนะครับผมมั่นใจเลยว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณผู้ชมอยากจะซื้อหากันนะครับนั่นก็คือเครื่องประดับมาแก้วแหวนเงินทองสร้อยคอสร้อยข้อมือนะครับต่างหูกำไลต่างๆทีนี้คุณผู้ชมนะฮะผมบอกเลยว่าเครื่องประดับต่างๆที่คุณผู้ชมซื้อเนี่ยซื้อยังไงให้มันได้2เรื่องในคราวเดียวกัน2เรื่องยังไงครับเรื่องแรกคือ ซื้อเพราะชอบซื้อเพราะสวยซื้อเพราะอยากได้อันที่2ซื้อแล้วเสริมดวงเราได้ด้วยมันจะเสริมดวงยังไงล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันคุณผู้ชมมาเข้ามาชมกันคุณผู้ชมครับอย่างแรกเลยคุณผู้ชมครับใครเกิดราศีมังกรเขาบอกว่าราศีมังกรเครื่องประดับ นะฮะเครื่องประดับที่เหมาะสมแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับคือเลือกใส่แหวนสีเข้มนะฮะจะช่วยให้คุณดูดีมีความน่าเชื่อถือนะฮะแหวนสีเข้มต่างๆนะฮะไปลองเลือกซื้อดู ต่อมาราศีกุมครับเขาบอกว่าเสริมดวงความรักให้ใส่จี้รูปปลาโลมานะครับช่วยให้รักสดชื่นสุขสมหวังอะไรติดๆขัดๆเรื่องความรักราบรื่นแน่ นะราศีมีนก็บอกว่าควรใส่สร้อยข้อมือหรือแหวนหยกขาว ช่วยให้แคล้วคลาดในทุกๆเรื่องนะครับความปลอดภัยอะไรต่างๆใช้ได้หมดนะฮะราศีเมษบ้างล่ะ ลัคนาราศีเมษใส่เครื่องประดับที่เป็นจี้หรือแหวนรูปหัวใจจะช่วยให้ดูดีมีเสน่ห์นะเสริมเสน่ห์เราโดยทางอ้อมเมตตามหานิยมว่าง่ายๆกันละคุณผู้ชมครับ ต่อมาพฤษภราศีพฤษภใครเกิดราศีนี้บ้างใส่เครื่องประดับชิ้นเล็กนะครับอย่างเช่นกำไลหยกนะจะเสริมเรื่องของความรักและความร่มเย็นในชีวิตให้เกิดกับคุณผู้ชมราศีพฤษภได้ ราศีเมถุนกันบ้างควรใส่เครื่องประดับชิ้นใหญ่นะครับให้ดูสะดุดตาจะช่วยเสริมเรื่องของบารมีนะครับไปไหนก็ดูโดดเด่นในสายตาของชาวบ้านเขาแหละ ว่าง่ายๆนะครับ ราศีกรกฎนะราศีกรกฎหรือราศีปูเขาบอกว่าใส่เครื่องประดับจากลูกปัดหลากสีนะฮะจะช่วยให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะครับมองเห็นเราปุ๊บเนี่ยจะเมตตาเอ็นดูเราทันทีพร้อมที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะฮะต่อมาราศีสิงห์บ้างราศีสิงห์ก็บอกว่า หาแหวนที่เป็นพลอยสีฟ้านะครับ พลอยฟ้าสดเลยนะเอามาใส่จะช่วยเสริมดวงทางด้านความรักและโชคลาภไปในตัวสองเรื่องในอันเดียวกันเลยนะคุณผู้ชมพลอยสีฟ้าสดนะครับแหวนงามๆเนี่ยเยอะแยะเราไปเลือกที่ร้านเครื่องประดับได้เลยนะฮะชาวราศีสิงห์ไปกันที่ราศีกันบ้างครับราศีกันก็บอกว่าใส่ต่างหูมุกจะช่วยให้ดูอ่อนหวานนะครับเสริมเสน่ห์นะครับต่อสายสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามหรือคนรักคู่ครองนะความรักจะปังความรักจะดีไม่ติดไม่ขัดไม่มีอุปสรรคใดๆนะฮะราศีตุลนะราศีตุลกระท่อนกระแท่นมานานเนาะเขาบอกว่าสวมแหวนที่ทำจากหินธรรมชาตินะครับหลากหลายสีเลยมีให้เลือกนะฮะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักที่มันติดขัดมานานก็จะสมหวังละงานนี้นะครับ พลอยสีสันต่างๆจากหินธรรมชาตินะฮะอันนี้ใช้ได้เลย มากันที่ราศีพิจิกครับราศีพิจิกราศีแมงป่องนะเขาบอกว่า ใส่เครื่องประดับที่ทำมาจากทองนะฮะจะทองคำนะหรือว่าทอง โกมาสเตอร์หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับทองเยอะแยะมากมายหลายแบบทองเคก็ได้นะคะจะช่วยเสริมดวงทางด้านการเงินการทองการลงทุนต่างๆได้ดีเลยนะครับคุณผู้ชมพี่จิกเนี่ยได้เงินมาปั๊บเขาจะต่อยอดด้วยการนำไปทำบุญต่ออีกทีหนึ่งบางส่วนนะมันจะได้สมพงกันแล้วก็ไปด้วยกันได้นะฮะและสุดท้ายราศีธนูนะครับชาวราศีธนูเขาบอกว่าคุณเนี่ยควรหาสร้อยข้อมือที่เก๋ไก๋ดูมีลักษณะตุ้งติ้งห้อยตุ้มติ้มหน่อยนะครับมีอะไรห้อยดูน่ารักน่ารักนิดนึงเนี่ยมันจะช่วยเสริมดวงด้านความรักกับเรื่องของความสบายใจของตัวคุณนะฮะราศีธนูที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยสบายใจนิดๆหน่อยๆนะครับความรักอาจจะกระท่อนกระแท่นควรไปหาสร้อยข้อมือที่มันมีตุ้งติ้งห้อยนะครับเป็นลูกตุ้มอะไรห้อยได้หมดนะครับคุณจะซื้อแบบทองคำนะเงินหรือว่าทองคำขาวได้หมดแล้วแต่นะครับสุดแล้วแต่ความที่คุณถนัดที่จะซื้อมาใส่แต่โดยรวมแล้วเป็นลักษณะเครื่องประดับแบบนี้ทั้ง12ราศีปีเกิดจัดหามาซะแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับเสริมดวงไปอีกขั้นหนึ่งกับเรานะครับ เป็นไงฮะคุณผู้ชมตัดสินใจออกจากบ้านไปดูเครื่องประดับแล้วขอให้ได้สมหวังขอให้ได้อย่างที่ใจชอบแล้วเอามาใช้งานได้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมช่อง YouTube เราเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งไปกดติดตามนะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ